สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทานข้าวกันไหมคะ อันนี้เขาเรียก นาซิดาแกค่ะ ข้าวนี่ค่ะ ข้าวก็คือจะเป็นข้าวมัน ข้าวมัน นี่จ้ะ ส่วนตัวนี้ก็สมันกุ้งโรยมาแล้วก็ปลา ปลาก็คือจะทำกับน้ำกะทิเครื่องแกงอีกทีนึง แต่ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรเนาะ นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรค่ะ อันนี้เขาเรียกนาซิดาแก แล้วก็มีไข่ค่ะ ข้าวจะออกมันๆ อร่อยอร่อย นี่เพื่อนบ้านเอามาให้ค่ะ เจ๊เอามาให้ นี่จ้า มีใครเคยทานไหมเอ่ย หน้าตา นี่ค่ะ บางคนก็จะชอบแบบว่าราดน้ำชุ่มๆ น้ำกะทินี่ค่ะ น้ำที่เขาทำจากน้ำกะทิกับปลาเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะคะ เดี๋ยว น่าจะปลาโอไหมคะ ที่เจ๊ทำนี่จ้ะ น่ากินมากค่ะ หอมยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีใครเคยกินไหม แต่ส่วนมากทางนู้นจะไม่มีเนอะ จะมีของทางภาคใต้ค่ะ แบบนี้ นี่แหละจ้า เขาเรียกนาซิดาแก มีสมันกุ้งโรย แล้วก็มีข้าว นี่ข้าวเหมือน แล้วก็มีข้าวคั่วแม่ เหมือนข้าวคั่วโรยเนาะ เพื่อนๆ เนาะ กรุบกรับกรุบกรับอะค่ะ บางคนก็จะทำข้าวสีขาวผสมกับข้าวกล้องแม่ ไม่แน่ใจนะคะ บางร้านทำขาย นี่ข้าวจะมันๆ อร่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีมีความสุขจ้า